เบิ่งเพิ่นออกเป็นปาดดอกนี่แหละ ออกคักออกแน่ หาเบิ่งข้างทางเด้อพี่น้อง ครับเบิ่งต้นไม้ที่มันล่มขาวๆปาดเสียดายเด้ แต่ก็ล่างเนี่ย เอา <laughs> งามคักพี่น้องเอ้ย ปื๊ดเบิ่งเด้อเน่าที่หมดเลย เอ้ยเพื่อสิหาพ้อเนาะ เบิ่งพุ่น โอ้ จ้ะ อื้อหือ เสียดายเด้ มาไม่ทันเธอนะเธอเน่าหมดเลย โอ้ เบิ่งพุ่น ป๊าดโถ ใหญ่คัก เท่าฝ่ามือพุ่น แห้งๆนี่ก็ดีแต่คันเปื่อยเนี่ยบ่ดี <laughs> คันเปื่อยน่ะนะ บ่ฮู้ตากแห้งแล้วสิออกมาจั่งใด แต่คันแห้งๆน่ะสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อืมพุ่นน่ะ มาบ่ทันเพิ่น อืมกำลังสิออกก็มี เออแห้งๆนี่ มักแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ยแช่น้ำมันซึนหมอกกอก เอ้ย กำลังขึ้น เอ้ย เบิ่ง เบิ่งดอกนี่อุ้ย โอ้ เบิ่งโอ้ ดอกใหญ่คักใช่ล่ะ ป๊าดพี่น้อง สดก็บ่สดเนาะ คันขึ้นจั่งซี้น่ะเนี่ย ก็ยังสดยังงามอยู่คือเก่า แต่ว่า คันขึ้นแบบนี้บ่แห้งเด้อ คันโดนไปก็เน่านี่ นี่ก็แห้งนะ อื้อหือแห้งงามขนาด เนอะ อันนี้คือแห้งคาต้น อันต้นยืนนี่สิแห้งคาต้น ถ้าต้นล่มนี่สิสิตายสิเปื่อยเนาะเห็ดหูหนูมีสิทธิ์เปื่อยได้เพราะ น้ำอันมันหลาย อันเบิ่งเพิ่นแห้งคาต้นเนาะโอ้โอ้ตาย ไม่ผุ ถ้ามาพอตอนสดๆปาดสะละล่าเลยแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่งขนาดแห้งๆเลย งามคักเอ้ย โอ้ยงามขนาด นี่ล่ะ Mae Na ชอบเฮ็ดแห้งๆสิล่ะนี่ นี่ มึง โอ้ หาหาปุ้ย เบิ่งพุ่นไอ้ต้องยกคอนขึ้น พุ่น ปาด ทับเห็ดก่อยพี่น้องแล้วไปวางไว้ให้มันแห้งเนาะ บ่เน่าดอก อันเน่าก็มีเน่าก็บ่ต้องเอา เบิ่งเพิ่งฟังพุ่น <laughs> ต้องก็กำเอานี่ มันเป็นซิลิ นี่ เบิ่งหงายขอนออกมานี่ อืม โอ้ย แห่ง เห็ดแห่ง คาต้น เก็บม่วนขนาด แต่คันดอกใหญ่ก็เก็บม่วนเนาะคันดอกน้อยก็ติดแอดแปด อื้อหือ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ <laughs> กิ่งหักคันบ่หักก็คือสิบ่พอดอกมึงนี่ก็สิเอาบ่ได้มันสูงเนาะมึงดูพุ่นน่ะ ลมพัด อืม อืม อุ้ย อุ้ย เบิ่งพุ่น <laughs> นี่ยังสด ซื่นมอกกอกเลย ปาดทั้งขอนเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ พุ่นน่ะ ปาด ดอกมันใหญ่มาก เห็ดงามงาม อืม อืม โอ้ย โธ่ กำลังออกเต็มอยู่ เบิ่งเด้ออยู่ใต้ขอนลุกๆเบิ่ง มันสิมีบ่บ่มี อ่าอ่า เออเออ เออ ปาดน้ำ เห็ดกระดอกใหญ่ว่านี่แหม น้ำอันบักบักบอมแบ่อิหยัง มันเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะ อ้าย ย่านน้ำค่อยๆเก็บ ค่อยๆย่อง เอา ว้าวพุ่นน่ะ เต็มกำเลย โอ้ยดอกนี่ปะ ปานกระด้งอรดบานใหญ่ พุดเท่าฝ่ามือเลย เออ